ครับ เรียกว่านะครับก็เป็นมหากาพย์กันเลยก็ว่าได้นะครับ ระหว่างบิ๊กโจ๊กนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ ที่ มีกระแสข่าวนะครับ ก็ออกมาเป็นระลอกระลอกนะครับ ต่อเนื่องกันเลยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น ที่ว่าเออศาลปกครองนะครับ ก็มีการยกคุ้มครองชั่วคราวยกคำร้องอะไรต่างๆนานานะครับ ก็เป็นกระแสมา แต่ก็จะไม่ได้เป็นความจริงเพราะว่าศาลปกครองสูงสุดเนี่ย ก็ยังไม่ได้ มีคำวินิจฉัยที่เด็ดขาดนะครับ ว่าบิ๊กโจ๊กผิดหรือไม่นะครับ แล้วก็ ทางปปชนะครับ ก็ว่าจะยกคำร้องนะครับ ว่าไปไม่ถึงบิ๊กโจ๊กนะครับเป็นทาง พันตำรวจโทคิดปริยเกตนะครับ ก็น่าจะผิด นะครับ เพราะว่ามีการไปพัวพันกับเว็บพนันนะครับ ออนไลน์มินนี่นะครับ ก็ปปชก็ยังเงียบก็ยังไม่ได้มีออกมา จนมา มีข่าวมาที่ว่ามีคลิปหลุดนะครับเป็นคุณสุชาตินะครับ กับคุณวันนอร์ มีการพูดคุยกันในช่วงเมื่อสักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ ก็เป็นกระแสนะครับว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยได้ไปบ้านคุณวันนอร์จริงไหมอะไรไหม เพราะว่าคุณวันนอร์ก็พูดบอกว่า บิ๊กโจ๊กเนี่ยไป แต่บิ๊กโจ๊กก็บอกว่าไม่ได้ไปนะครับ ในต้นต้นแรกๆเลยบอกไม่ได้ไปแล้วตอนหลังก็ออกมาพูดบอกว่าจะให้ผมพูดหมดไหม ว่ามีใครที่ได้ผลประโยชน์บ้างในการไปครั้งนี้นะครับ ไม่ได้จะว่าจะไปเกี่ยวคุยกันเรื่องการเมือง ไม่ได้จะไปเกี่ยวคุยกันเรื่อง อ่าเขาเรียกว่าอะไร นายกสมาคมชาวปากใต้ไม่ได้ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ก็ที่ไปก็คือคุยกันเรื่อง เรื่องเรื่องที่ว่าอ่าตรวจสอบปปชทุจริตนะครับ เนี่ย มันก็เลยกลายเป็นเหมือนหนังคนละม้วนก็ว่าถ้าจะให้ผมพูดต้องไม่ฟ้องผมนะเดี๋ยวผมจะออกมาพูดให้หมดเลย นะครับ ก็ผลสุดท้ายบิ๊กโจ๊กก็ได้พูดได้แบบแบบเป็นบางส่วนในเชิงเชิงว่า อ่าหนึ่งสองสามเป็นยังไงอะไรยังไงใครได้ผลประโยชน์ตรงนี้อะไรเงี้ย พอเสร็จแล้ว เอ่อก็มีได้ไปออกรายการนะครับก็พูดถึงเกี่ยวกับคดีคุณแตงโมอีกว่ามัน มีพิรุธมีอะไรแปลกๆมีผู้ใหญ่สั่งห้ามเป็นระดับรองผบตรสั่งห้าม ส่วนบิ๊กโจ๊กก็ พูดง่ายว่าก็ทำอะไรไม่ได้ก็ว่า เอ่อมองว่า คุณแตงโมเนี่ยที่ตายไปเนี่ยคือมันผิดปกตินะ การ ตรวจสอบพยานหลักฐานหรือการเก็บข้อมูลต่างๆเนี่ยคือมันต้องครบถ้วนอะไรเงี้ยอืมก็ได้มี วางแผนมีแนวคิดว่าเออ มุมมองในการวิเคราะห์ของบิ๊กโจ๊กอะว่าเออถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยมันจะต้องทำแบบนี้อย่างนี้นะครับ ก็ เหมือนได้ว่า อันนี้เราไม่รู้นะ เพราะว่าหลังจากที่คุณอัจฉริยะออกมาพูดบอกว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยโดน อ่าเขาเรียกว่า โดนสกัดไม่ให้ขึ้นเป็นผบตรไม่ให้มีอำนาจไม่ให้มี อ่าเขาเรียกว่าไม่ให้ทำงานในราชการให้ออกจากราชการคือเป็นการแบบว่าลิดเครดิตกันแบบว่าไม่ให้มีอำนาจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็เลยออกมาพูดว่าพอเอาข้อมูลเนี่ยสองสองฝ่ายเนี่ยของบิ๊กโจ๊กเนี่ยมาชนกันแล้วมาเทียบกันแล้ว กลายเป็นว่า ข้อมูลทั้งสองอย่างเนี่ย เออมันมีมันมีมันมีมูลความจริงอยู่ที่ว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยน่าจะโดน เพราะว่าทางคุณอัจฉริยะบอกว่า ก็เคยอยู่ในร่วมกระบวนการที่จะสกัดบิ๊กโจ๊กแต่ทีนี้ว่าจะมาร้องขอความเป็นธรรมให้บิ๊กโจ๊กว่า ให้เอาตัวของคุณอัจฉริยะเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเป็นพยานเป็นพยานหลักฐานว่าได้มีการล้มมีอะไรเงี้ยบิ๊กโจ๊กจริงๆอะไรเงี้ย ว่า โดนสกัดโดนอะไรแล้วก็มี ก็คือพูดง่ายว่ามีการ จะเรียกว่าแฉก็ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ก็มีการพูดว่าตำรวจไซเบอร์เนี่ยมีการรับส่วยรับอะไรกัน ก็คือเขาเขาก็พูดออกมาหมดเลยอ่ะเออพูดออกมาว่าใครบ้างใครบ้างอะไรยังไงใครบ้างเงี้ย เออ เออ ก็นะครับก็จะพูดถึงอ่ะ เอ่อ คุณอัจฉริยะเนี่ยก็คือ เป็นคนที่เราเราดูแล้วนะก็เป็นคนที่แบบว่า ก็เขาเรียกว่าอะไรก็จับทุกกระแสเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นคุณแตงโมไม่ว่าจะเป็นกระแสอะไรต่างๆเนี่ยก็คือก็ก็ก็ออกมา ออกมาได้ถูกถูกเวลาเหมาะเจาะตลอดเลยนะ เออ แต่ว่าถ้าจะย้อนไปเป็นเกี่ยวกับคดีลุงพงลุงพลอะไรเงี้ยก็คือจะออกมาแบบเราจะต้องมีมีชื่อคุณอัจฉริยะเนี่ยเข้าไปอยู่ในส่วนตรงนั้นด้วยนะ อย่างคดีคุณแตงโมนะก็มีคุณอัจฉริยะเข้าไปอยู่ด้วยแล้วก็ว่ามีเปิด เส้นทางเป็นอะไรเงี้ยก็แล้วเงียบหายไปจนตอนนี้ก็ออกมาเปิดอีก พูดง่ายว่าคุณอัจฉริยะเนี่ยก็จะ ได้มีการ เขาเรียกว่าอะไร ไปไปโผล่ทุกช่องทางอ่ะอ่าที่เป็นข่าวคดีดังๆอ่ะพูดง่ายๆอืม ทีนี้เราก็ไม่ได้ไม่เราก็ไม่ได้มองว่าแกเป็นแบบไป ไปทำให้มันเสียหายหรือสร้างความเดือดร้อนหรืออะไรหรือเปล่าแต่เรามองว่า คุณอัจฉริยะเนี่ยพยายามที่จะช่วยนะ ผู้ที่ถูกกระทำหรือว่าผู้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ซะมากกว่าในมุมมองของเรานะที่เราเห็นนะ เป็นการเหมือนแบบช่วยคนที่ไม่มี คือคนตายไปแล้วอ่ะใช่ไหมหรือว่าคนที่ไม่มีทางสู้หรือว่าแบบ ไม่ได้มีคนช่วยเหลือเนี่ยทางคุณอัจฉริยะเนี่ยก็เลยลงเข้าไปช่วย ผมผมมองตรงนี้มากกว่าเออ ก็จนมาเนี่ย จนมาจนมาตอนหลังเนี่ยบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ มาออกรายการเนี่ยก็พูดเกี่ยวกับคดีคุณแตงโมใช่ไหมก็มีการบอกอ่ะพี่อัดคุณอัจฉริยะเนี่ยแล้วก็ คุณอาจารย์ปานเทพเนี่ยพูดไว้เนี่ยน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็มองดูว่าเออ สงสัยจะคงจะแบบว่ามีการได้ดีลได้คุยกันแล้วล่ะว่าเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นมา ก็ คุณอัจฉริยะก็ออกมาเปิดเกี่ยวกับเรื่องต่างๆของบิ๊กโจ๊กที่ว่าโดนสกัดโดนอะไร ถามว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะกลับมา ผมมองว่าจะกลับมาเนี่ยก็ก็ยากยากนะ ถ้าจะกลับมาเนี่ยก็ยาก จะไปต่อก็ไปไม่ได้เพราะว่าหนึ่งมันมีมันมีตรงเนี้ยมันมีคดีมันมี ข้อกล่าวหาเนี่ยที่ ที่พูดง่ายๆว่าหลายข้อกล่าวหาไม่ว่าจะไปทางศาลปกครองทางปปชก็เองก็ตามแล้วก็การผิดวินัยร้ายแรงการตรวจวินัยร้ายแรงก็ตามเนี่ย แล้วก็ โอ้โหมันมันมีอะไรปักหลังไว้อยู่เนี่ยความหมายของคำว่าการที่จะไปต่อก็คือความหมายว่าเออจะไปเล่นการเมืองจะไปลงสจ จะไปลงสสอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือไปต่อยากอะโอเคอย่างที่เคยที่ผ่านมาเขาบอกบิ๊กโจ๊กอะตอนนี้เป็นถูกกล่าวหายังไม่มีคดียังไม่ได้โดนคดีอะไรสามารถเล่นได้การเมืองสามารถไปได้ทำได้ แต่ถ้าเกิด เขา วินิจฉัยฟันธงมาว่าบิ๊กโจ๊กผิดจริงเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์ผิดร้ายแรงปุ๊บบิ๊กโจ๊กก็ต้องลาออกจาก การเป็นสสหรือการเกี่ยวกับการเล่นการเมือง ใช่ไหมถูกต้องไหม แต่ทีเนี้ยมันเลยก้ำกึ่งไงมันก็เลยว่าเออจะกลับมาเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ยังกลับมาไม่ได้เพราะมีเพราะว่า ต้องหลายฝ่ายหลายส่วน แล้วจะไปต่อ ก็ยังไปไม่ได้ใช่ไหม ก็เหมือนเป็นการว่าเออต้องรอดูเชิงเอ่อ อย่างที่ผมบอกเลยว่าอย่างบิ๊กโจ๊กเนี่ย ตอนเนี้ยถ้าออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับข้อมูลความรู้ต่างๆเกี่ยวกับการทำคดีนู่นต่างๆนี่ต่างๆออกมาให้สัมภาษณ์บ่อยๆผมว่า มันก็จะมีประโยชน์นะก็จะเป็นประโยชน์ให้กับประชาชนหรือว่า คนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือว่าถ้าเกิดจะช่วยกับใครก็แล้วแต่แล้วจะช่วยเฉพาะคดีดังก็ ก็ ก็ก็อยากให้เหมือนแบบว่าเออสมมติไป เนี่ยไปสำนักข่าวเนี่ย ใช่ไหม เราทางบิ๊กโจ๊กรู้ข้อเกี่ยวกับข้อกฎหมายต่างๆนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยใช่ไหม บิ๊กโจ๊กสามารถพูดได้ว่าใครที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมใครที่ต้องการอยากจะให้ช่วย สามารถมา ร้องเรียนสามารถมา มาบอกให้ช่วยได้ มาเป็นเคสเคสเรื่องๆกันว่ามีใครโดนอะไรบ้างยังไงบ้าง และไม่ได้รับการช่วยเหลือ บิ๊กโจ๊กก็เอาตรงนี้ไปช่วยเหลือต่อไปประสานงาน ว่า จะไปตรงไหนได้บ้างจะคุยกับตำรวจหรือว่าพื้นที่ไหนใช่ไหมสน.ไหนเพราะว่าอย่าลืมนะว่าบิ๊กโจ๊กก็คือเคยเป็นอดีตนะครับรองผบตรเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ นะครับเป็นถึงพลตำรวจเอกนะครับ การที่จะเข้าไปคุยกับ ตำรวจที่ชั้นผู้น้อยกว่าเนี่ยผมว่ามันก็ยังต้องมีความเกรงใจมีความนับถือกันอยู่ มันก็ต้องมีความว่าเอออดีตนายอะไรเงี้ย การคุย หรือว่าการประสานงานช่วยเหลือให้ดูกับเคสนี้เคสนี้อะไรเงี้ย มันก็ยังพอได้อยู่นะ ถึงเขาจะหมดอำนาจหรือไม่มีอำนาจไปแล้วก็ตามแต่ถามว่า ถ้าบิ๊กโจ๊กทำแบบนี้ได้เราก็กลายเป็นเหมือนช่วยเหลือประชาชนไปในตัวด้วยเนี่ยก็จะได้รับความนิยม ความชมชอบอะไรเงี้ยอืม เพราะว่าหนึ่งอย่าลืม ถ้าบิ๊กโจ๊กทำก็มันก็ไม่ได้ผิดเนี่ยเพราะกันจอมพลังก็ยังทำเลยใช่ไหมก็ทำอยู่ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดบิ๊กโจ๊กจะทำบ้างมันก็ไม่เป็นไรหรอก ในความความรู้สึกอันนี้อันนี้อันนี้เราวิเคราะห์นะครับเราเราไม่ได้ไปบอกให้เขามาทำตามที่เราพูดหรือต้องมาทำอะไรอย่างนี้ มันเป็นการวิเคราะห์แล้วก็มุมมองว่าเออถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยแล้วบิ๊กโจ๊กเนี่ย ช่วยเหลืออย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมันน่าจะได้นะครับแต่แต่ไม่ได้มีการไปบอกว่าเฮ้ยบิ๊กโจ๊กต้องทำอย่างนี้นะบิ๊กโจ๊กต้องไปอย่างนี้ไม่ใช่นะครับมันคือเราไม่สามารถที่จะไป ไปไปบอกหรือไปอะไรได้หรืออะไรยังไงได้อันนี้มันเป็นการวิเคราะห์นะครับผมต้องย้ำเลยว่ามันเป็นการวิเคราะห์ นะครับวิเคราะห์เฉพาะเจาะจงว่าเอออะไรอย่างนี้ ครับ มันมันมันไม่เหมือนกันนะครับคือเราวิเคราะห์ แต่เราไม่ได้ไปบอกให้บิ๊กโจ๊กทำอย่างนี้ก็คือแต่เราเป็นการวิเคราะห์ว่าเออเนี่ยถ้าทำแบบเนี้ย มันก็มันก็เกิดผลดีไงใช่ไหมล่ะเออครับ ก็ สำหรับใครที่เข้ามาชมนะครับ ช่อง Arter News ข่าวนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะครับและที่สำคัญ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง สำหรับวันนี้ Arter News ข่าวนะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับ อ่าอย่าลืมนะครับ คิดเห็นต่างกันมันไม่ผิดนะครับ แต่แค่ว่าการเข้ามาพูดคุยหรือคอมเมนต์เนี่ย พูดคุยกันแบบสุภาพนะครับเพราะว่าถ้าเกิดพูดคุยแบบด่าๆหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ขึ้นอยู่ในคอมเมนต์แน่นอนครับมันจะโดนบล็อกไว้เพราะฉะนั้นนะครับ คิดต่างหรือชอบไม่ชอบอะไรยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้แบบสุภาพสุภาพนะครับ นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ